สวรรค์ล่มอย่างที่บอกฮะ
ค่ะ
คือครอบครัวนี้พากันไปที่ทะเลระยองตั้งใจว่าอยากจะไปดูหาดทรายสวยๆทะเลน้ำใสๆเหมือนกับไปขึ้นสวรรค์กันน่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะคะ
นี่ไง
อันนี้มันไม่ใช่สวยและใสแล้วค่ะ
สิ่งที่คิดกับภาพที่เห็นครับ
อืม
โอ้โห คือตำรวจนายหนึ่งโพสต์เอาไว้บอกว่าฝากถึงพี่น้องประชาชนครับที่จะมาเล่นสงกรานต์นะฮะ เหตุการณ์นี้นะครับไปดูอันนี้นะเมื่อวานนี้ฮะตอนประมาณบ่าย 3 โมงครับ
อืม ค่ะ
ชายหาดพยูนครับในพื้นที่บ้านฉางระยองเขาบอกว่าชายหาดนี่ขยะเกลื่อนเลยอะ
อืม
แล้วคือผัวเมียที่เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาไปกับครอบครัวไปจากนครปฐมนะอ่านรีวิวจากในเน็ตใช่ไหมเขาบอกว่าอุ้ยมีแต่คนบอกว่าที่เนี่ยหาดทรายก็สวยน้ำทะเลก็ใสก็เลยอยากจะไปพาครอบครัวไปพักผ่อนครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ ก็อยากจะหนีอากาศร้อนแล้วก็อยากจะไปเล่นน้ำทะเลให้มันฉ่ำหัวใจ
ดูสิครับจะลงเล่นทะเลขยะก็เกลื่อนน้ำทะเลก็
อ้อ <chuckles> อุ๊ย ห้องน้ำโอ้โฮ <chuckles>
อ้าวสรุปปัญหาดูภาพทีละอย่างกันละกันนะภาพนี้ก่อนเนาะ
โอ๊ย โอ้โฮ
ห้องน้ำไม่สะอาด
ค่ะ
ชายหาดครับชายหาดขยะเกลื่อน
อื้อฮือ
แล้วก็น้ำทะเลคือไม่ใสเลยดังนั้นปัญหาที่เขาเจอเนี่ยเขาเลยบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้นี่คือเซ็งเลยไม่อยากจะไปเล่นน้ำแล้วไม่อยากจะไปเที่ยวแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะน้องที่เขาไปขายอาหารทะเลแถวนั้นนะครับเขาบอกว่าชายหาดตรงนี้ไม่ได้รับการดูแลมานานแล้วขยะเกลื่อนและมีกลิ่นเหม็นด้วยนักท่องเที่ยวก็เลยไม่ค่อยได้มาเที่ยวขายของก็ยากนะพ่อค้าแม่ขายเขาสะท้อนนะฮะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยว่าช่วยจัดการแก้ไขหน่อยได้ไหมเรื่องของขยะนอกจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ไปเที่ยวเองก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ช่วยกันอืม
แล้วก็ห้องน้ำอะไรต่างๆเห็นเขาสะท้อนมาว่าบางห้องก่อชำรุดก่อพังสภาพข้างนอกดูใหม่นะ
เออดูใหม่นะ
แต่บางห้องเข้าไม่ได้ล็อกกลอนไว้แบบนี้
โอ้ อ้าว
บางห้องเข้าไปเจอแบบนี้
โอ้โฮ โอ้ว้าย
ห้องน้ำตู้เขียวเองก็ไม่สะอาด
อื้อฮือ
อ้าวอันนี้ชาวบ้านเขาฝากสะท้อนมานะครับวอนทางการแก้ไขหน่อยครับ
ค่ะนะคะ